Satchel out.
บอส
ว่า
ชิบหายแล้ว
Satchel out. Out of charges. See ya! Out of charges.
คมหรือลักกี้ไม่รู้
โอ้ยที่นี่ไปไหนอะเอามาเก็บปืน โอ้น้อง
หลัง
แล้วเราเอ็นที่ไปตั้งนานแล้วมันไม่เข้าไปแทนสักทีวะ
ไอ้สองคนนี้มันไม่ยอมเข้ามา
เออ
เคลก็ยืนนิ่งอยู่
One enemy remaining.
เคลมันน้อยใจโดนขโมยปืน
Last player standing.
ยืนโยนอยู่ไอ้ควายแรงด้วยนะ
A.
No peeking.
10 seconds left.
I got the spike.
เฮ้ยพึก
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมผม <laughs> ยืนไม่ได้ไหนไหนไหน
คุณไม่ได้
ผมยืนไม่ตรงเออ
นะ
เฮ้ยเน็ตผมไม่ดีเป็นครั้งแรกพึก ตรงนั้น
One enemy remaining.
หลังไอ้ฮันไอ้อะไรวะ ฮัน
Spike down A.
อ้าว
One enemy remaining.
Three for me. Satchel out.
Long.
ผมไม่
One enemy remaining.
บอส คุณต้องเห็นไอ้เหี้ย KO แม่งนั่งเดินยิงเนี่ย นั่งย่อยิงย่อแล้วมันเดินอ่ะคุณ get feel ใช่ปะ แล้วไม่เข้าหัวเว้ย ไม่ใช่กูเชื่อว่ะ
ดูแล้วทำไมไม่เข้าทางประตูเลยไปเจาะแล้ว พึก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 
โอ้โหผมแม่งแย่ว่ะเมื่อกี้
Satchel out.
โอ้โหแม่ง100 104 104 104ตอนนี้สวย
Spike down A.
เฮ้ย
ตัวนี้ไม่
กูว่าเป้าอยู่ตรงหัวแล้วนะ
Got sky.
เห็นปะไม่โม้
Last player standing.
พึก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 
ผมกดคลิกขวาไม่ยิงไม่โดน
พึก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 
Cutting their vision.
โอ้สมองไม่ดีเลยโทษที
เจ๊อยู่เหรอ
Enemy remaining.
ตรงนี้ได้ปะ
เอ้าทำไมไม่เอาวิงแมนแก้วะ
บอสผมมาสโมคคุณ
Reloading.
ไม่ใช่ smoke ผมเลยผมยังไม่ได้วาง smoke หมายถึงลืมหมายถึงอันก่อนอันนี้
Spike defused.
อันก่อนอันนี้ตรงนี้
Returning to post.
ผมไม่มองไม่เห็นสไปร์
โทษที
Reloading. Bet they're feeling frazzled.
ฉันได้มันมาแล้วยังไงล่ะอ่ะบอสคุณเอานี่ปะ
ผลไม้ปีศาจอะ
เอาเลย
ไออาร์ที
ไม่เอา ผมได้ Zero Fang ปืนที่ผมชอบไปแล้ว
อ่า รู้มากว่ะ
<laughs> อะไรวะ
ฉันได้มันมาแล้วยังไงล่ะ skin ดำนะ
Sound sensor up.
แหม
เฮียเปิดถือขึ้นมาดำปีเลย
ซ้ายเลยนะ110
ปอมปอมปอม
เออเอาบอก เฮ้ยอะไรอะ
หลันหลัน
Hostile down.
เลน่าถ้ามันไม่เหี่ยว110โล
Throwing net.
เลน่าเลน่าหนึ่งเลน่าหนึ่ง อ้าวไป ผมก็คัดไปเลย
One enemy remaining.
คัด
โอ้โห
ลองบีถึงมันจะวอลแล้วแต่ว่ามันมีรู มันยิงกันได้
มานี่มานี่
No escape.
ที่หายผมปลาติด ผมปลาโดนตัวเองอะ
เออกระดาษมา
ไอ้กาลาดกาลาดกาลาด
No surprises.
ปอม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 
I still in sight.
เฮ้ยครบ70ครบ70ครบ70 ยิงแต่กำแพงไอ้เหี้ยคนไม่ยิง
One enemy remaining. Spike down mid.
ไหน
พึกบอกมันดี stop coaching
เดี๋ยวผมมาบีให้เก็บ
Blocking movement.
บอลเลย จะมาได้ไปหน้าบอลนะ ตรงไหนบอลไปละ เฮ้ยไม่เว้ย
โอ้โห140ครบครบอยู่ซ้ายนะ ไอ้เหี้ยเจ็ตมันคมจริง
Right.
อู้ อันนี้โรบอทนัดเดียวนัดเดียว
โอ้โห skill บัง
One enemy remaining.
My ultimate is ready.
Spike down A.
เฮ้ยเฮ้ย อยู่ฐานตัวหนึ่ง
Last player standing.
เฮ้ย
โอ้โหกระสุนหมด
กระสุนหมด
Flawless.
อ้าวไม่มีปืนเลยเออ
มี
เออเราอยู่โคตรไกลเล ย
You're all more important than words, really.
กลายเป็นสติ๊กเกอร์
Look out for each other.
ไหนเลย
Sound sensor up
เจอปืนตลกผมหน่อย
Listening.
Full armor sage เฮ้ยเลิกโคดี
นก โอ้โหมันยังไม่ full armor เลยเวน
Barrier deployed. Wall raised.
เฮ้ยวอซ้อนวอว่ะ
เจอวอลมาเรีย
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
ฟันอยู่นั่นเลยไอ้เหี้ย
ใครยืนบังอยู่บอสวะ
Spike down A. There.
Enemy no
โอ้ยเหี้ยสวยโดนกู
Reloading.
Dizzy's up. Dizzy has targets. Right there. Run, little man.
เฮ้ยหลังไอ้เหี้ยมันเสี่ยงวาร์ปน้องโอ้
Your duty is
บอกว่าโตเ
auto head แหละเมื่อกี้กูยิงโดนรู้ยังโดนตัวอยู่เลย
เพิ่งบอกเบื่อ Singularity อ่ะแรกปะ
คุณมีอะไร ที่ไม่ใช่ปืนดำอ่ะ
ฮัลโหล อ่าซีโร่แฟง
Sound sensor up.
อ่ะ
เอ้ยระแวงระแวงระแวง
<laughs>
ผมไม่แกล้งคุณอย่างนั้นหรอกฮัลโหล
Listening.
ระแวง
มันมีคนนึงอ่ะอยู่ในดิสนี่แหละ
อะไรพึก
อะไร
คุณระแวงไปเองอ่ะ
ผมก็พูดไปเรื่อยอ่ะ
พี่ก็มี
ผมก็พูดไปเรื่อยอ่ะบอส
คุณระแวงไปเองอะ
ไม่ใช่คุณไม่ใช่แค่คุณหรอกคุณที่โดนอ่ะแต่ตอนนั้นอ่ะเอ้ยมีออฟมังกร <laughs> ดำปีเลย
Over there.
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ยิงทะลุหัวผมเกม
Enemy spotted. Mid.
หลังคุณหลังคุณขอบคุณครับ
เฮ้ยทำไมฮิวไม่ได้กระโดดหน่อยเอออ่ะ
ขอบคุณมากไอ้เหี้ย
มีตัวยืนอยู่
No peeking.
กระโดดลงมาละ
โอ้โห มันคมจริงว่ะ แกกระโดดขึ้นแบงไอ้นี่แม่งเลยเฮเว่น ไม่มีใครยิงเลยนี่
นั่งเล่นแอร์เลส
Last player standing.
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่เดินมามีดกู
รอเดี๋ยวมีแทง
Reloading.
โอ้ย
มึงจะบูทไม่ หาแม่ง
Sound sensor up. Enemy.
Flank.
No escape. Right here.
เอ้ย
คือ เราไม่มีที่แอบ
No surprises.
มันโดนตันมันโดนตันมันโดนตันบอสมันโดนตัน
One enemy remaining.
Nice, nice, nice. Don't pick, don't pick, don't pick. Don't pick.
โอ้ยใหม่ก็ช็อตไว้คนหาอะไรวะ
All enemies accounted for.
<laughs>
ไม่ช็อตหูแต่แทบแตก โอ้ยข่วย
Grounded.
ตอนนี้เจ๊ครับผม
โคตรสวยเลย
ผมว่ามันไม่ใช่ความผิดผมอะที่ผมคิวเยอะผมว่าด้วยฤทธิ์กากมากกว่าที่มันฆ่าไม่ได้
ถ้ามันดูเอ เดี๋ยวเล็กอะ
ขอบใจสำหรับปืนฟรีวันหลังไม่ต้องนะน้อง
Sensor tripped.
เย้นาย
ข้างหลังเข้า
เสียงผมเองหรือเปล่าเมื่อกี้เสียงผมหลุด
ไม่หลังเข้าเซนเซอร์ทิก
โอ้ยืนบังกันไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
One loaded.
เฮ้ยเดี๋ยวรู้อุ้ย
Spike down A.
Target down.
โอ้โดนอีกแล้ว
โอ้โหน้องโอ้โห
Last player standing.
โอ้โหสัตว์เอ้ยไม่ได้โฟกัสเป้า
Your duty is not over.
30 seconds left.
มันยืนดักอยู่ตรง ถ้าผีแกโล
Last player standing.
เฮ้ยไมเวฟอยู่ข้างบน
เอ้ากูเดินเดินออกสายมาโดนยิงเข้าหัวพอดีโอ้ lucky จังวะน้อง คมด้วยแล้วก็ดวงดีด้วยเหรอน้อง
โอ้โห
ตอนแรกกำลังจะไปช่วยพีควิ่งหนีเลย
เฮียชะ ไอ้เฮียชะตากูเกือบขาดเมื่อกี้
Listening.